เคนปุ๊บหนึ่งเอาฟึบพอคำนับแล้วก็ดาว
50 วิครับ
แล้วก็ตัดสี่อีกทีหนึ่ง ไอกดเองนะปุ่มนี้อันนี้คัดอันนี้ dissolve
10 9
ออกเบรกเองปิดให้ด้วยนะ
8 7 6
พี่จะได้ไม่ต้องมาตรงนี้
5 4 3 2 1 คิวครับ
20 วิครับ
สนับสนุนโดยมวลสูตรามือที่หนึ่งก๋วยจั๊บเยาวราชน้ำใสน้ำข้นพร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้
10 9 8 7 6 5
เอชชา comeback พรชตาก็
4 3
สามสองหนึ่งกัดเพลงครับ
2
ไฟ เท่ๆ ไหลมา สี่เข้าอีกที
คนแรกเชียร์นะร้องตรงกลาง
ซูมอัดเข้าไปสี่ ตามไปสอง
ต่อไปทารานะ ร้องตรงกลางเหมือนกัน หลังเชียร์ ต่อไปอะตอมนะร้องตรงกลาง อะตอม
พอ
ต่อไปปลายฟ้านะคนซ้าย ต่อไปซอนย่าร้องตรงกลาง
ซูมอัดเข้าไป
แล้วก็เชียร์ต่อร้องตรงกลางนะ ท่อนฮุกนะ
ดอลลี่ซูมอิน ซูม ช็อปคือเสียงฟัน
ตะเกียบ
หมู
จบนี่เป็นซอนย่าคนขวา ขวาหน้า แล้วก็ต่อทาราคนซ้าย
ซูมเข้าไป ตามไป
แล้วก็ปลายฟ้านะปลายฟ้าตรงกลาง
สามรอ
2 นาที
แล้วกลับมาเชียร์
ซูม ตามไป
ต่อไปซอนย่านะจะร้องตรงซ้าย
หนึ่งซูม
ซ้ายสุด
หนึ่งซูม
ต่อไปอะตอมนะอะตอมเน้นกลางนะ
ซูมเอามา สามที
เน้นกว้างนะพี่แม็กที่เขาบอก เชียร์
ขวา
ขวา
ซูมเข้าไป
นาทีครึ่ง
แล้วกลับมากลางนะปลายฟ้า ท่อนฮุก
อันนี้ออกเบรกเลยเนาะ
ครับผม ซูม
จบนี่มันไล่ไปหมด แล้วทีละคนซอนยาก่อน ซอนยาขวา
โซโล่ก่อน
นาทีหนึ่ง
อะตอมซ้ายหลัง คารา กลับมาตอมนะ
50 วิ
สองเปลี่ยนแล้ว
แล้วกลับมาเชียร์ตรงกลาง เดี๋ยวเขาจะหันไปหยิบดาบนะ
30 วิ
หันหลังหยิบดาบ
ส่งเข้ามาคน
20 วิ
หนึ่งแค่แล้วดึงมา มันสะใจมากเลย
10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
อินเสิร์ตแคบซูม
จบ
ซูม ฟึ่มฟึ่ม3 2 1เป๊ะ
เฮ้
กูว่าต้อง
ปึ้มไหนวะไม่เห็นจะปึ้มเลย
แม่ง
อะไร
กูว่าต้องซูมซูมให้แม่งเลยไอ้เหี้ย
ไม่เห็นเลย
แม่งไปกันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยไม่ทันเลย
เอชชา comeback
10
พรชิตาก็ comeback
9
เล่นไปเลยหน้าสวยอ่ะ
8 7 6 5 4 3 2 1 จ้า
ตัดจ้า